มาที่อีกท่านหนึ่งบ้างที่ก็ออกหน้าสื่อทุกๆวันนะคะ เพราะว่าสื่อก็ต้องไปถามแล้วท่านก็ออกมาตอบตลอดเลย คุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายก แล้วก็เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ออกมาพูดเลยว่าที่คุณทักษิณดามแขนเนี่ยคือเลนไอเลนอะไรนะเอ็นไหล่ขาด
เอ็นไหล่ <laughs> คุณจะผวนทำไม เอ็นไหล่
มันไปเองอะ
<laughs> พี่ไปไม่ถูกเลยเลนเลนไอคือเอาเออเอ็นไหล่เอ็นหัวไหล่เออเอ็นหัวไหล่บางทีเวลามันขาดหรือมันยืดมันก็ต้องใส่เฝือกมันขึ้นอยู่กับความรุนแรง
เอ็นไหล่ เออคุณอ้วน
เออแต่ว่าที่เมื่อวานนี้มันมันเป็นดราม่าเพราะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันต้องต้องอยู่องศานี้คุณหายขำ <laughs> มันต้องอยู่องศานี้แต่ภาพคุณทักษิณเนี่ยมันออกมาเหมือนเอ๊ะอย่างนี้มันได้เหรอคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าหลักมันไม่ถูกต้องคุณอ้วนก็เลยมาแก้ต่างให้อ่ะ
อ๋อ ค่ะคุณ คุณอ้วนภูมิธรรมบอกว่าคือคนแก่แล้วอะแบบหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยก็ก็เป็นอาการแบบนี้แหละผมก็เคยเป็นอ่ะลองไปดูนะคะบทสัมภาษณ์จริงๆเนี่ยสัมภาษณ์คุณอ้วนเนี่ยยาวนะคะก็ไปถามตั้งแต่แรกเลยนะคะถามว่าคือตอนนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากพรรคก้าวไกลด้วยว่าเอ๊ะคุณทักษิณได้กลับมาอยู่บ้านตอนนี้เหมือนมีนายกสองสองคนคุณอ้วนบอกว่าอย่าย้อนยุคอย่าย้อนอดีตเลยนักข่าวก็ถามต่อว่าการวิจารณ์กระบวนการยุติธรรมของไทยต่อการพักโทษของคุณทักษิณเนี่ยคือคุณคุณอ้วนมองยังไงคุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ยบอกว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยยังดำรงอยู่และพยายามแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคอยู่โดยการดำเนินการก็เป็นเรื่องธรรมดาอยากให้ทุกคนมองภาพกว้างอย่าไปยึดติดกรณีใดกรณีหนึ่งไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาอยากให้พิจารณาให้ถ่องแท้ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีปัญหาอยู่หรือเกิดจากอคติความรู้สึกของคนบางส่วนนักข่าวก็ถามต่อว่าแล้ว
ครับ
ก็คุณอ้วนก็ใกล้ชิดกับคุณทักษิณมานานจะไปพบคุณทักษิณเมื่อไหร่คุณอ้วนบอกว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาของความรู้สึกของคนที่มีความรักความผูกพันกันก็อยากไปเยี่ยมเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าเป็นบุคคลที่รักแล้วก็เคารพนะคะทีนี้ก็ถามถึงตรงนี้ว่ามีข้อสังเกตนะคะคุณอ้วนภูมิธรรมคะว่าคุณทักษิณอาจจะไม่ได้ป่วยจริงหรือเปล่าคุณอ้วนภูมิธรรมก็เลยตอบตรงนี้บอกว่าไม่ป่วยจริงยังไงที่ใส่พยุงแขนเพราะเส้นเอ็นหัวไหล่ขาดผมก็เคยเป็นนะเคยผ่าตัดก็เลยเข้าใจเวลาพักฟื้นเนี่ยมันก็จะนานมันก็เกิดขึ้นได้กับคนอายุมากเจ็ดสิบปีเป็นเรื่องธรรมดาขอให้กำลังใจคนที่เจ็บป่วยบ้างอย่าไปมองว่าเขาสร้างภาพถ้าเกิดกับเด็กสิบขวบแล้วไปห้อยแขนสวมดามคออะไรอย่างเงี้ยถือว่าผิดปกติได้แต่อันนี้เจ็ดสิบก็อยากให้เข้าใจด้วยลองฟังหน่อยค่ะ
ยังย้อนยุคอยู่เหรอนายกมีคนเดียว นายกมีคนเดียว ไม่ไม่ป่วยจริงได้ไงไอสิ่งที่ท่านผมถามมาบอกเป็นเรื่องของเอ่อเส้นเอ็นไหล่ขาดคนที่อายุ ขึ้นไปหกสิบขึ้นไปเนี่ยใช้ชีวิตอยู่มานานเนี่ยมันจะมีเส้นเอ็นที่มันขาดของผมเนี่ยขาดยุ่ยไปหมดเลยนะครับต้องผ่าตัดนะครับ ในโรงพยาบาลแล้วก็ต้องอยู่รักษาตัวห้อยแขนอยู่ในประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนกว่าจะคืนมาได้แล้วก็เวลาเสร็จแล้วเนี่ยผมเนี่ยหยุดตีกอล์ฟหยุดออกกำลังกายไประยะหนึ่งที่ใช้มือเพราะว่ามันมันก็ยังต้องระมัดระวังอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ คนเจ็บป่วย ให้กำลังใจเขาบ้างเถอะอย่าอย่าไปมองแต่ว่าเขาจะสร้างภาพนะครับ ถ้าถ้ายังวัยสักสิบปีแล้วมาห้อยแขนใส่ต้นคอคุณอาจจะได้บอกว่ามันผิดปกติคนอายุเกินเจ็ดสิบทำเรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับ
อ่ะทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าจะได้เห็นคุณทักษิณมาช่วยรัฐบาลนี้หรือเปล่ามาช่วยงานไหมรัฐบาลนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าคุณทักษิณตัดสินใจจะอยู่กับครอบครัวแล้วก็เคยบอกว่าถ้าสิ่งไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็จะออกมาแสดงความคิดเห็นหรือขึ้นอยู่กับว่าใครจะรับฟังแล้วก็นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในฐานะที่คุณทักษิณเป็นผู้มีประสบการณ์อย่างน้อยสังคมก็ยอมรับว่ารัฐบาลของท่านเคยแก้วิกฤตสำคัญหลายเรื่องอย่างเช่นไข้หวัดนกนี่ ไอ เอ็ม เอฟ ก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าจะออกมาให้ความคิดเห็นเมื่อประเทศเกิดวิกฤตอย่าไปกังวลเรื่องการเสนอความคิดเห็นขออย่าไปผูกกับประเด็นการเมืองว่าจะครอบงำหรือมีนายกสองคนอย่ากังวลรัฐบาลตั้งใจทำงานให้ดี
อืม